สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ เลิศวิทยาพรครับ วันนี้เป็นงาน ครบรอบทำบุญ 1 ปีของบริษัท NANA Corporation อินเตอร์ครับ วันนี้ผมเองกับทีมงานทั้งหมดก็ร่วมกันจัดสถานที่ต่างๆ ก็เมื่อคืนก็มีท่านอาจารย์ชายนะครับ ซึ่งเสียสละให้กับบริษัทค่อนข้างเยอะมากในการที่จะ ช่วยจัดสถานที่แล้วก็ เป็นธุระดูแลเรื่องของการนิมนต์พระ วันนี้ผมเองอยากจะสื่อไปถึง หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่มีโอกาสรู้จักกับบริษัทนาน่าว่าวันนี้บริษัทนาน่าเติบโตมา 1 ปีแล้ว แล้วก็ด้วยมาตรฐานของบริษัท NANA Corporation เองเนี่ยวันนี้ เขาเองลงทุนเป็นเงินสดทั้งหมด มีทั้งรีสอร์ทเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น มูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยรวมแล้วเป็นพันล้านเนี่ยเราวันนี้นะครับเอามาจัดสรรเพื่อที่ให้กับสมาชิกได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการกับเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าต่างๆนะครับที่ NANA Corporation ได้เอามาจัดจำหน่ายนะครับเป็นสินค้าเกรด A แล้วก็เป็นสินค้าที่ส่งออกอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ท่านสุภาพสตรีนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสจะรู้ว่า บริษัท NANA Corporation อินเตอร์เนี่ยได้ สร้างสรรค์คุณภาพสินค้าออกมาสู่มือของผู้บริโภคได้อย่างสุดยอดและยอดเยี่ยมในราคาที่ประหยัดมากครับ เนื่องจากเป็นการ ทำบุญของบริษัทแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของท่านประธานนะครับ ท่านธนศักดิ์ศรีสะอาด ซึ่งวันนี้ผมเองนะครับ ในฐานะเป็นผู้บริหารคนหนึ่งก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้ดลบันดาล ให้ท่านประธานนะครับ และครอบครัวรวมไปถึงหมู่มวลสมาชิกนะครับ ให้ได้รับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอให้ ท่านนะครับ เป็นที่พึ่งเป็นร่มโพล่มไทรของพวกเรา ตลอดไปครับ ก็พวกเราจะ ยืนยันว่าเราจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำให้บริษัท NANA Corporation อินเตอร์นั้นประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเลยครับ สวัสดีครับ